The battle starts in five, four, three, two, one. You need to stop that vehicle in its tracks.
โอ้โห เอมม่า โอเค เอมม่าไม่ไม่ใช่เอมม่าตายนี่หว่าโลก
คุณเจนนี่วอลเกอร์ทักทักมาในแชทนะสวัสดีครับผมทักมาในแชทคุณซาน
ไอ้ อ๋อสวัสดีครับ เอ้ยทำไมเดดพูลอันติใส่ผมวะเนี่ย
กดผิดป่ะบางทีมันลืมเปลี่ยนดาบก็มีนะ <laughs>
ไม่ค่อยเห็นคนใช้นะอันติเดดพูลเนี่ย
ส่วนใหญ่กดผิด
เออแต่น่าจะลืม
เพราะ ulti Deadpool ถ้ามันจะทำ damage อะไอที่มัน mark คนได้คุณซานต้องเป็นพวกตัว damage projectile อะ
เฮ้ย
พวกแบบ Punisher อย่างนั้นอะมันถึงจะทำ
อืม
damage นะถ้าเป็น Iron Man จี
เฮ้ยแตะทันไหมเนี่ย โอ้โห ไม่ทัน
ในไลน์แม่งไม่เห็นช็อตที่แบบคุณซานโดดโดดออกจากบ้านมาแล้วเดดไอ้นั่นอะ Magneto ulti ทุ่มใส่ไอ้นั่นอะ Daredevil แล้วคุณซานปาโล่แม่งตาย
ใช่มันเหลือทีนึง
<chuckles> โคตรซวย เออโคตรซวย
Now might be a good time to stop them.
อ่ะ
เอ้ยโลกมันได้ skill อะไรนะ
โดนลบต่อยตาย
ถ้ามันเกิดมันมันก๊อปผมไปอะ
ไม่ได้เลย
เพราะกัปตันมันไม่ไม่ได้มีพลังพิเศษป่ะฮะ
อืม โลกมันจะได้เป็น stat เฉยๆแบบได้เลือดโบนัสไปเฉย
เอาอีกละเดดพูลมัน ulti ใส่ผมอีกละ อันนี้ไม่น่าลืมเลยนะ
Be strong together. You stop them in their tracks. Chill with holding adult anyone?
เกมตึงจนลืมอ่านแชทนี่น้อยนะ โอ้โห อันนี้โทษผมไม่ได้นะ
I like the cold.
ดับเบิล มันอยู่ข้างบนน่ะ ขึ้นไปไล่ยังไงเนี่ย โอเค เอ้า ลาดเพื่อนได้เฉย
Stop them in their tracks! Only sixty seconds left.
ไม่น่าเลยเมื่อกี้ อย่างน้อยยังมีที่ชุบ
Down to thirty seconds.
แต่รีวิวทีเดียว อืม เพื่อนต้องมาเติมให้ทันอีก
The final ten seconds. They've made it halfway. Stop them! You'll have to keep fighting until we I'm hurt. The battle starts in five, four, Three, two, one. Help get that vehicle to its destination.
โหมัน มันเอาเพนนีมาแก้แล้วอ่ะ ไม่เข้าไปตีไม่ได้แล้วเนี่ย มีแองเจล่าด้วย เอาเดดพูลล่วง อุ้ย โอเคเพื่อนยังไม่มานี่หว่าเมื่อกี้ ว่าทำไมมันเจ็บ
Double K O! Almost there! Don't turn back now! The vehicle reached a checkpoint. Keep up the momentum. It's spider time!
ไม่น่าจับผมได้นะ ผมมีโดดเรื่อยๆแต่นี้ไม่แน่ละ วิวมันจะมาล้วงซับผมปล่อยไปไม่ได้
Double K O!
ที พี ปะ ไม่ได้ ที พี ดีกว่า
Final score, two, two, one.
โอเคคุณมอสจบแล้วครับ
โอเคฮะ
Another epic victory!
แป๊บหนึ่งกำลังโหลด